ใช้เงินด่วนขายได้จริงรีบดูด่วน รับซื้อเหรียญแบบนี้เหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก่อนใช้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบเป็นเหรียญสิบที่ทุกท่านใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับพี่จ๋าฟังนะครับวันนี้ผมมีสามอันดับของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบรุ่นนี้และที่เป็นเหรียญที่มีราคาเล่นหาสูงถึงเหรียญละ หมื่นห้าพัน ก่อนที่คุณจะนำเหรียญแบบนี้ออกไปใช้ครับผมบอกทุกคนแล้วว่าเหรียญแบบนี้อยู่ในกระเป๋าของทุกท่านใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าบ้างใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะนะครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้สามารถขายได้ทันทีครับ FC จ๋าภาพเสียงชัดเจนไหมครับภาพเสียงชัดเจนไหมบอกผมหน่อยชัดพิมพ์ชัดครับนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะนะครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยมาเรามาดูเหรียญนี้กันสวัสดี FC ครับ เหรียญสิบบาท ปรับเข้าไปเป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบที่มีราคาเล่นหากันเหรียญละหมื่นห้า มีใครเคยใช้บ้าง สวัสดี FC ครับสวัสดีพี่สุรเวชนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายด้วยนะครับเหรียญสิบบาทรุ่นนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสีออกใช้เป็นเหรียญรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่สิบก่อนที่คุณจะหยิบเหรียญสิบบาทแบบนี้ออกไปใช้คุณฟังผมนะครับให้คุณหยิบขึ้นมาดูก่อนก่อนที่จะใช้ครับชัดเจนขอบพระคุณครับนะครับพี่สลินทิพย์ขอบพระคุณครับเมื่อทุกคนมีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูเลยครับใครมีบ้าง มีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มาเรามาดูกันนะครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยแล้ววันนี้ครับผมมีเหรียญสิบบาทที่ต้องบอกนะเป็นเหรียญสิบบาท เพิ่งค้นพบเจอใหม่และสามารถขายได้ FC ท่านใดนะครับ อยากจะส่งรูปมาประเมินราคานะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคานะครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะ ทุกคนฟังผมก่อนนะครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นี่ พี่จ๋าดูดิ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับ สร้างขึ้นในปีพศอะไรครับนะเรามาเริ่มเลยนะครับ วันนี้ไปเร็วนะครับ วันนี้คลิปสั้นนะเพราะจะรีบไปนะครับ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้สร้างขึ้นในปีอะไรฮะ สวัสดีพี่สุพัฒน์ครับ หลายๆท่านเคยใช้ครับ เมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทแบบนี้ขึ้นมา พี่ๆดูนะ ปีพศในการผลิต พบเจอเหรียญแบบนี้เยอะมากๆ สวัสดีพี่โลกครับ มายา สวัสดีพี่สุพัฒน์นะครับ แชร์แล้วขอบพระคุณครับอ่ะ เป็นเหรียญสิบที่เราพบเจอได้ บ่อยมาก แต่คุณต้องดูนะครับ ไม่ใช่ดูที่ปีพศอย่างเดียวจะขายได้ แต่ผมบอกว่าไง เป็นเหรียญสิบบาทที่เราสามารถพบเจอได้ ในปีพศนี้ครับ ปีอะไรฮะ ใครตาดีเห็นปีพศพิมพ์บอกผมหน่อย เดินทางเลยครับ สวัสดีครับ FC ไป นะครับ <coughs> อืมกราบขอประทานอภัยนะครับ มีไหมใครเห็นปีพศบ้าง เห็นหรือยังจ๊ะนะครับ เมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมาครับ เมื่อทุกคนดูปีพศ นะครับ ปีอะไรฮะ เดี๋ยวมีการด่า เดี๋ยวมีการดราม่า มีการด่าผมอีกว่าเฮ้ยแบงค์ เหรียญที่แบงค์มาประกาศรับซื้อเนี่ย แบงค์รับซื้อจริงหรือเปล่า แต่ผมบอกก่อนนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อจะต้องเป็นเหรียญที่หายาก และเป็นเหรียญที่มันผลิตผิดพลาดออกมาสู่มือประชาชนเท่านั้น สักครู่นะครับ สวัสดีพี่นิสลาครับ อ่ะพี่ๆดูนะครับ เป็นเหรียญที่มันผิดพลาดออกมาสู่มือประชาชนเท่านั้น ใครเข้ามาแล้วครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ เดี๋ยวผมมีเสื้อมาแจกเป็นเสื้อนี่ ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะบอก ผมใครอยากได้เสื้อนะ ผมแจกแค่ตัวเดียวเพราะมีแค่นี้เองของมันน้อยครับ ไม่ได้มีเยอะ ใครอยากได้เสื้อหนึ่งตัวทาง Facebook นะครับหนึ่งตัวทาง YouTube เป็นเสื้อแบงค์บาร์มันอู่ทองนะครับนี่ เป็นเสื้อแบงค์บาร์มันอู่ทองนะครับ ใครอยากได้นะครับ อันนี้ผมทำมาใส่เล่นนะครับ เป็นกลุ่มเลี้ยงบัวนะครับ ก็ใครอยากได้เสื้อนะครับ กดแชร์ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับนะครับอ่ะไปเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าอย่างที่เรากราบเรียนไปครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบขึ้นมาครับจุดสังเกตแรกนี่ ให้คุณดูที่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนะปรับโฟกัสแป๊บนึงนะสวัสดีพี่เล็กสุภาวดีนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายผมด้วยนะครับคุณอยู่จังหวัดไหนบ้างพิมพ์บอกกันบ้างนะครับอ่าเผื่อผ่านไปผ่านมานะครับก็จะได้แวะหาแวะเยี่ยมเยียนกันวันก่อนนะครับไปปราจีนบุรีก็แวะเยี่ยมเยียน FC นะครับโอ้โหกินข้าวกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับอ่ะนะครับปีอะไรครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ขึ้นมาครับผมเชื่อเหลือเกินครับ FC ของเราหลายๆท่านเคยใช้อยู่ ใครเคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้พิมพ์เคยใช้ครับสวัสดีพี่เทนเทนครับ ใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ใครเคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้พิมพ์เคยใช้แล้วกดหัวใจรัวๆครับก็อย่าลืมนะครับ FC จ๋า FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่องนี่คุณดูนะคุณมีพระเครื่องคุณมีพระกุนี่คุณดูครับคุณมีพระเครื่องแบบนี้คุณสามารถนำมาขายแบงค์ได้คุณสามารถนำมาให้เราเช่าได้พี่อนันต์แชร์แล้วครับ นะครับพี่เล็กขอนแก่นสวัสดีครับอาอยู่ไหนทักทายกันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับพระเครื่องแบบนี้สามารถขายได้นี่อ่ะแล้วพี่ดูนี่อันเนี้ยเป็นเหรียญเสมา นะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หรือว่าเหรียญเสมารุ่นสามครับเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นมากมายหลายบล็อกนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นมากมายหลายบล็อกมีราคาเล่นหาตั้งแต่หลักพันยันเหรียญหนึ่งหลักแสนนะครับ นะครับมีราคาเล่นหาตั้งแต่เหรียญหนึ่งหลักพันยันองค์หนึ่งหลักแสนนะซื้อได้เป็นประจำเกือบทุกวันขอบพระคุณครับนะครับนี่อันนี้ฝากหน่อยเม็ดแตงจ้ะจิ๋วแต่แจ๋ว นะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จิ๋วแต่แจ๋วมีราคาเล่นหานะครับบ้านใดที่มีแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งไว้ให้นะครับราคาไม่เท่ากันหลักพันยันองค์หนึ่งหลายหลายหมื่นนะครับองค์หนึ่งหลักพันยันองค์หนึ่งหลายหลายหมื่นบาทมาแลกเงินสดที่ผมได้นะครับอันนี้ขอฝากหน่อยนะครับพักกล่องนะครับบ้านใดที่มีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่าอันนี้นะครับเป็นพระกล่องของหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับนี่เป็นพระย่อยแบบนี้ผมก็ซื้อนะเป็นหากเป็นพระกล่องของหลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ FC ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เรานะมีราคาเรารีบตอบกลับนี่แล้วคุณดูนี่เวลา FC เอามาให้เช่าอ่ะเนี่ยพี่ดูดิ นี่ผมเช่าทีละเยอะๆแบบนี้ครับ นะครับน้อยๆก็ซื้อองค์เดียวก็เช่าแต่ถ้าเกิดใครมีนะครับพระเครื่องจำนวนมากให้ผมเดินทางไปดูถึงที่ร้าน นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาส่งรูปประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับอันนี้เป็นพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนื้อชินครับสมัยก่อนองค์ละสิบบาท นะครับออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยตอนนี้ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วแต่บล็อกนะครับตอนนี้ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วแต่บล็อกใครที่ดูอยู่แบบนี้ มีแบบนี้ติดต่อมาครับ แอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอนะครับส่งรูปมาประเมินราคานะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไม่ว่าคุณจะมีเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่าของมีค่าเนี่ยติดต่อมาครับขอบคุณครับไปเรามาดูเหรียญสิบบาทกันดีกว่า อยู่ไหนทักทายกันหน่อยแล้วสวัสดีพี่นิสลาครับ FC แชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับจากสระบุรีครับสวัสดีพี่ศักดิ์สวัสดีพี่ดวงพรพี่มณีจันบัวสวัสดีครับสวัสดีพี่จอหลายใจสวัสดีพี่เล็กนะครับอ่าสวัสดีพี่แม่น้องนลินอยู่ภูเก็ตสวัสดีพี่จินตนาครับนะพี่จินตนาสวัสดีครับนะครับอ่าสวัสดีพี่สุชาติสวัสดีพี่มณีจันบัวนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่าใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ กดเลขหนึ่งศูนย์แล้วดูไปพร้อมๆกันครับพิมพ์เลขหนึ่งศูนย์แล้วดูไปพร้อมๆกันอย่างที่ผมบอกครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบรุ่นนี้ขึ้นมาดูทุกคนฟังผมให้ดีนะครับให้คุณเล็งไปที่ตรงนี้ก่อน นี่มีเหรียญแบบนี้สวยๆอันละ สามพัน นะไม่สวยอันละหลักร้อย ก่อนคุณนำไปใช้นะคุณดูนะครับไม่สวยอันละ สามพัน สวยอันละหลักร้อยแต่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูขอบก่อนเดี๋ยวมีดราม่า เห็นไหม ขอบไม่มีร่องรอยการเจียสวัสดีพี่กนิดาครับสวัสดีทุกท่านเอาใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับด้วยนะน้องมีเสื้อแจกนะครับนะครับก็ราคาไม่ได้มากมายอะไรเป็นเสื้อที่ผมทำใส่เล่นใครอยากได้ก็กดแชร์ให้ผมด้วยกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยครับดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบขึ้นมาแล้วให้ทุกคนดูขอบ ขอบของเหรียญที่สามารถขายได้จะต้องไม่มีร่องรอยการเจีย จะต้องไม่มีร่องรอยการขูดขีดเช็ดถูโดยเด็ดขาดขอบพระคุณพี่มิตรครับ เห็นป่ะเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมาครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ อ่ะคุณดูหกสิบสี่สองเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ลักษณะ คล้ายกัน เป็นเหรียญที่ตีออกมาจากบล็อกแม่ตาเดียวกัน คุณฟังผมนะครับเป็นเหรียญที่ตีออกมาจากบล็อกแม่ตาเดียวกัน แต่ ลักษณะการผลิตลักษณะการพิมพ์ที่มันผิดพลาดหลุดเล็ดลอดออกมา หลายๆคนที่ดูอยู่ครับมีเหรียญสิบบาทวันนี้พี่มณีจันทร์บัวแชร์แล้วกลับงามๆครับนะครับสวัสดีพี่โอติพี่เฉวียนสวัสดีครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมานะครับดูที่ปีพศเพราะเหรียญรุ่นนี้ พบเจอได้เยอะในปีพศนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูไปพร้อมๆกันครับนี่คือเหรียญแบบธรรมดาเราลองสังเกตดูนะครับนี่คือด้านหลังครับ นี่คือเหรียญแบบธรรมดายังไม่มีราคา อ่ะเห็นไหมฮะ เหรียญแบบธรรมดายังไม่มีราคาครับ อ่ะพี่ๆค่อยๆดูนะและเหรียญที่คุณกำลังจะดูต่อไปนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่สภาพสวยๆ แบงค์รับซื้ออันละ ฟังนะเดี๋ยวไปดูลำดับต่อไปนะลำดับต่อไปอันละ ห้าพัน เดี๋ยวสูงสุดอันละ หมื่นห้าพัน ถึงอันละ สองหมื่น พี่ดวงพรแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่โอติแชร์รัวๆขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ประจันครับ ดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนลองหมุนดูฮะ เห็นอะไรไหมครับ สวัสดีพี่จุ๋มครับ เห็นอะไรไหมฮะคุณพบเจอเหรียญสิบบาทแบบนี้ คุณนำมาขายได้เหรียญนี้จัดว่าอยู่ในอันดับที่สาม ของ อี พี นี้ครับมีราคาเล่นหาตั้งแต่อันละคุณฟังผมนะอันละสามร้อยอันละห้าร้อยอันละพันอันละหมื่น คุณหยิบขึ้นมาดูครับแล้วเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาแล้วคุณลองสังเกตดูให้ดีครับจุดสังเกตความแพงเมื่อคุณหมุนแบบนี้แล้วคุณดูที่ฝั่งพระเศียรครับเห็นไหมหัว ของพ่อหลวงรัชกาลที่สิบกับตาสัญลักษณ์วปล หันไปในทางเดียวกัน สวัสดีพี่อุเทนครับสวัสดีพี่มิตรครับนะครับพี่จุ๋มสวัสดีแชร์แล้วพี่ดวงพรแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ศิริภพหนุ่ม เอฟ ซี จากนิวยอร์กครับเห็นไหมฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาแล้วหมุนเป็นแบบนี้หัวรัชกาลที่สิบกับตัวหนังสือวปล หันไปในทิศทางเดียวกัน อันละหลักอันละห้าร้อยถึงอันละ สามพัน ติดต่อมาด่วนๆครับพระเศียรเอียงอีกราคาหนึ่งนะเหรียญต่อไปครับ เหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบ อันละอ่าทุกคนดูนะ อันละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่สิบปีพศนี้ครับ อันละหมื่นนะสวยๆอันละหมื่นนะปีอะไรครับ ปีพศอะไรครับ เนี่ยดูตรงนี้ก่อนนะ จุดนี้สำคัญนะครับพี่อุเทนแชร์แล้วขอบพระคุณครับ พี่ย้ำนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้เอาอย่างนี้พี่จ๋าใครมีเวลาพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ แอดมินดูให้ด้วยนะครับ แอดมินดูให้ผมด้วยนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ใครพิมพ์แล้วจดรายชื่อไว้หน่อยนะ สวัสดีพี่ไพฑูรย์ครับดูไลฟ์สดตอนนี้ขอบพระคุณครับแชร์หรือยัง ปีอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงครับ สวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับ ปีอะไรเอ่ย ปีอะไรฮะ ย้ำโอ้ขอบพระคุณพี่พยนต์กองแก้วครับขอบพระคุณพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีครับเห็นไหมใครที่เข้าใจแล้วนะครับนี่ก็จะต้องพิมพ์มาแบบนี้ให้ผมหน่อยนะนี่พี่จ๋าพิมพ์แบบนี้ให้ผมหน่อยนะครับนี่ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่น้องเล็กฝูเป่าเออนะครับขอบพระคุณพี่สิทธิชัยนะครับขอบพระคุณพี่ไพยนต์นะครับขอบพระคุณพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีนะครับขอบพระคุณ FC นี่ขอบพระคุณพี่มิตรนะครับขอบพระคุณพี่โอติปักใต้เมืองคอนครับนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเอ้ยรัชกาลที่สิบเหรียญนี้เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับ แล้วคุณดูที่ตรงนี้ ปีพศในการผลิต ปีอะไรฮะ หยิบขึ้นมาแล้วสังเกตดูให้ดีครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ ปีพศที่เราพบเจอได้เยอะคือปีพศตามนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พี่ไพฑูรย์สองแชร์พี่วุฒิหนึ่งแชร์ครับขอบพระคุณครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ <coughs> แบบนี้ขึ้นมาดูครับจุดสังเกตความแพงคือปีหกหนึ่ง ดูไปพร้อมๆกันนะดูไปพร้อมๆกันนะครับและเหรียญที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้ เป็นเหรียญที่มีราคา รับซื้ออันละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น หากเป็นเหรียญที่สภาพสวย ปีหกหนึ่ง คุณดูครับ เห็นไหม ไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวผมมีเป็นสิบสิบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทปีหกหนึ่งขึ้นมาแล้วคุณดูครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดออกมาเยอะมากเป็นเหรียญอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญไส้เลื่อนเห็นไหมครับเหรียญไส้เลื่อนมีทั้งแบบเลื่อนน้อยมีทั้งแบบเลื่อนมากเลื่อนมากเนี่ยอันละหมื่นถึงอันละสองหมื่นแบบนี้อันละสามพันถึงอันละหมื่นนะครับสภาพใหม่แต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพเก่าราคาจะลดถอยลงมา นะครับเหรียญแบบนี้อันละหมื่นถึงอันละสองหมื่นนะครับใครมีนะครับก็ติดต่อมานะครับเหรียญนี้ก็จัดอยู่ในอันดับที่สองของ อี พี นี้ครับขอบพระคุณครับอันต่อไปครับ อันละสองหมื่นบาทอันละหมื่นห้าอันละสองหมื่นอันละหมื่น ใครที่เคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ พิมพ์เคยใช้แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยใครเป็น เอฟ ซี ผมขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ใครเป็น เอฟ ซี ผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับเหรียญที่เอามาขายได้เป็นเหรียญที่หายาก บอกเลยนะเป็นเหรียญที่หายากแน่นอนครับไม่ใช่ว่าคุณจะมโนเอาเองนะครับว่าเหรียญนี้แบบนี้มันจะขายได้ ใครเคยใช้ครับพิมพ์เคยใช้แล้วกดหัวใจเด้งๆรัวๆให้ผมหน่อย อันนี้ฝากนะครับนะครับบ้านใดที่ดูเรา แล้วคุณมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้เหรียญจีนเหรียญวันดอลลาร์แบงค์รับซื้อนะครับให้ราคาดีนะครับเริ่มให้แต่อันละ สี่พัน ถึงอันละ สามแสน นะครับหนึ่งเหรียญ สี่พัน บาทถึงอันละ สามแสน บาทใครที่มี นะครับเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศเหรียญหัวโตนะครับอยากจะขายคุณติดต่อเรามานะครับยินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสดครับขอบพระคุณครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสิบบาทเหรียญ จุดสังเกตความแพงเป็นเหรียญสิบบาทที่ เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับสวัสดีพี่ธีรยุทธ์ครับ เราเคยใช้ครับและหลายๆท่านเคยใช้ใครไม่เคยไม่รู้แต่ไอ้แบงค์เคยใช้และแบงค์ดูอยู่ตลอดครับและอยากจะเจอว่าเหรียญแบบนี้มันสามารถขายได้อันละคุณฟังผมนะ อันละ ห้าพันอันละหมื่นอันละสองหมื่นครับคุณดูตามรูปครับหากคุณเจอเหรียญสิบบาทที่เป็นลักษณะแบบนี้คุณเอามาขายผมได้ใครไม่ซื้อเราซื้อนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่มันปั๊มผิดพลาด หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนนะครับเหรียญนี้ซื้อมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นนักสะสมนะครับก็ซื้อมาอันละหมื่นกว่าบาทนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วพบเจอเหรียญสิบบาทลักษณะแบบนี้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้คุณอย่าพึ่งทึกทักเอาเองว่า มันเป็นเหรียญที่ขายไม่ได้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วพบเจอเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ก่อนคุณจะนำไปใช้นะครับคุณลองเช็คดูว่าตรงกับสามแบบที่ผมประกาศรับซื้อหรือเปล่าไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้เหรียญที่ขายได้จะต้องเป็นเหรียญที่มันมีราคาเท่านั้นครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามของเก่าของมีค่าเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ